สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เห็นหน้าผมนะครับ ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ มาแนะนำให้ทราบกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รอบจุดเทียนในรอบเดือนเมษายนนี้นะครับ สิ้นเดือนนะครับ ก็จะเป็นวันที่ 28 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะเป็นฤกษ์หัวเรียงหมอนนะครับ ซึ่งจุดเทียนประเภทเสริมเสน่ห์หรือว่าความรักเนี่ยจะเหมาะมากๆเลยนะครับ ส่วนเทียนจะมีอะไรมาแนะนำบ้าง เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ในวันที่ 30 เมษายนนี้นะครับ ก็จะเรียกกันว่าวันมหาเศรษฐีนะครับ ก็จะเป็นวันที่บูชาองค์พระนารายณ์นะครับ กับองค์พระแม่ลักษมีนะครับ ซึ่งปีหนึ่งนะครับ จะมีพิธีแบบนี้แค่ครั้งเดียวนะครับ ท่านสามารถบูชาองค์พระนารายณ์แล้วก็องค์พระแม่ลักษมีที่อยู่ในบ้านท่าน เพื่อขอพรเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานได้เลยนะครับ ใครที่ได้บูชาไปนะครับ หรือขอพรไปนะครับ ก็ขอให้สมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของการเงินการงานนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีองค์เทพพระนารายณ์และก็องค์พระแม่ลักษมีอยู่ที่บ้านนะครับ ท่านก็สามารถใช้แผ่นทองรูปภาพนะครับ หรือว่าจะเปิดรูปภาพขององค์ท่านในโทรศัพท์ของท่านก็ได้นะครับ เพื่อทำการบูชานะครับสรรเสริญพระนามขององค์ท่านนะครับ หรือว่าถ้าใครมีองค์เทพก็ทำการอารตีไฟของที่ถวายนะครับ ก็จะเป็นน้ำปัญจอมฤตทั้ง 5 นะครับ ดอกไม้นะครับที่ใช้ก็จะเป็นดอกบัวนะครับ แล้วก็ขนมก็จะเป็นลาดูโมทกะก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ เพียงอย่าเป็นพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่แค่นั้นเองนะครับทำการอารตีไฟและก็ขอพรองค์ท่านในวันมหาเศรษฐี เพื่อเพิ่มความมั่งคั่งให้กับตัวท่านนะครับขอให้ท่านที่ศรัทธาในองค์เทพนะครับ ก็ไปทำการบูชาองค์เทพของท่านได้ที่บ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไกลๆนะครับ เพราะว่าสมัยนี้มันสิ้นเปลืองนะครับ แต่ถ้าใครมีโอกาสได้ไปตามวัดหรือสถานที่บูชาต่างๆ ก็ ถ้าสะดวกก็ไปได้ก็ไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวแรกที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น เทียนประเภทสายมูเตลูอันดับสุดยอดต้นๆของล้านนาเลยนะครับ ชื่อว่าอ่างประทีปหนูกินนมแมวนะครับ ซึ่งอ่างประทีปหนูกินนมแมวเนี่ยเป็นสุดยอดด้านเสน่ห์ด้านมหาเสน่ห์เนี่ยของทางล้านนาเป็นอันดับต้นๆเลย ซึ่งมีการทำยันตัวนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณนานมากแล้วครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับ หนูกินนมแมวได้ ซึ่งแมวกับหนูเนี่ยใครก็รู้เลยว่าเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันนะครับ ฉะนั้นหนูไม่มีทางกินนมแมวได้แน่นอน ยันตัวนี้นะครับ ก็เชื่อกันว่าเป็นเสน่ห์จนสามารถทำให้หนูสามารถไปกินนมแมวได้นะครับ ก็เป็นสุดยอดยันเลย ซึ่งอ่านประทีปตัวนี้นะครับ อาจารย์เนี่ย มีมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ย ไม่ได้ทำการปลุกเสกนะครับ ซึ่งไม่ได้มีมวลสารมาเพื่อปลุกเสกพอเราได้มวลสารครบนะครับ เราก็มาทำยันตัวนี้ให้กับทางลูกศิษย์แล้วก็ลูกดวงทุกท่านให้ได้ นำมาบูชาแล้วก็ไปเสริมเสน่ห์เมตตาต่างๆได้นะครับส่วนสรรพคุณในด้านเสน่ห์เมตตาของหนูยันประทีปหนูกินนมแมวนะครับเชื่อกันว่านะครับแม้เลือดในอกยังยอมให้ได้เลยหนูเนี่ยเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันเนี่ยเจอกันเมื่อไหร่ต้องฆ่ากันไปข้างหนึ่งแต่ครั้งนี้กลับยอมให้กินนมได้นะครับแสดงว่าของตัวนี้แรงจริงๆซึ่งจะช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายนะครับมีผู้คนนับหน้าถือตาเลื่อมใสเมตตาเอ็นดูไม่เว้นแต่บุคคลที่เกลียดหรือที่ไม่รักเราหรือที่จากกันไปนะครับก็จะพบก็จะกลับมารักเรานะครับก็จะเอ็นดูเรานะครับเหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปธรรมดานะครับแม่ค้านะครับพ่อค้าดารานักร้องนักพูดนักขายเนี่ยสามารถใช้จุดเทียนอ่างประทีปตัวนี้ได้เลยนะครับหรืออย่างเช่นผัวมีเมียน้อยเนี่ยยังไงก็สู้หนูกินนมแมวไม่ได้ยังไงก็จะวกกลับมาหาเราอย่างแน่นอนคนเคยทะเลาะเจ้านายเคยเกลียดเนี่ยยังไงซะจะกลับมาเอ็นดูเรารักเราพูดกับเราดีมีให้เห็นอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเวลาใดเวลาหนึ่งสักพักหนึ่งจะเห็นอาการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากคุณได้แน่นอนครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่า มวลสารที่เอามาทำยันตัวนี้มีจำนวนน้อยฉะนั้นอ่างประทีปหนูกินนมแมวเนี่ยจะมีจำนวนจำกัดนะครับมีมาไม่เยอะนะครับฉะนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยก็รีบจองเข้ามาหน่อยนะครับอาจารย์เคยจุดมาเมื่อ กลางปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้จุดมานานเพราะว่ามวลสารไม่พอนะครับยังไงก็สนใจก็จองมาด้านหลังบ้านเราได้เลยนะครับตัวที่2นะครับที่จะแนะนำในการจุดรอบนี้นะครับก็จะเป็นเทียนพระแม่รัศมีนะครับชื่อว่าพระเทียนพระแม่รัศมีเนี่ยก็จะเน้นเรื่องความรักอยู่แล้วบวกกับเลิกหัวเรียงหมอนเนี่ยทำให้ความรักของคุณเนี่ยรุ่งโรจน์นะครับคนที่เคยรักกันเนี่ยก็จะรักกันมากขึ้นคนที่เกลียดกันก็จะกลับมารักกันแล้วยังช่วยเน้นเรื่องเสน่ห์นอกจากเสน่ห์แล้วก็ยังมีช่วยเรื่องโชคลาภเงินทองด้วยนะครับบางคนจุดเทียนพระแม่ลักษมีเนี่ยอาจจะทำให้ถูกรางวัลใหญ่ๆก็เป็นไปได้นะครับมีหลายคนแล้วที่บอกว่าอยู่ๆก็ จุดเทียนตัวนี้เราก็มีโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับเทียนอินคู่อินแก้วอินหลวงนะครับ3เทียนตัวนี้ก็ยังเป็นสุดยอดในการจุดของเราเกี่ยวกับด้านความรักอยู่ดีนะครับบวกกับเลิกหัวเลี้ยงหมอนด้วยแล้วเนี่ยยิ่งเสริมอานุภาพให้ดีมากขึ้นนะครับ อินคู่นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่รักกันอยู่แล้วอยากให้รักกันไปนานๆนะครับหรือทะเลาะเบาะแว้งกันก็สามารถกลับมาคุยกันดีได้อินแก้วนะครับใครที่ยังเป็นโสดอินแก้วกับอินหลวงนะครับใครที่เป็นโสดยังไม่มีคู่นะครับหรือว่าอยากให้คนรักเก่ากลับมานะครับอินหลวงกับอินแก้วเนี่ยจะจุดได้ดีมากนะครับเสน่ห์เนี่ยจะเพิ่มแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับก็สามารถมาปรึกษาอาจารย์ได้เลยนะครับว่าคุณจะจุดเหมาะกับอินคู่อินแก้วหรืออินหลวงดีนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยนะครับก็จะเป็นพระรักหน้าทองรุ่น limited นะครับอันนี้เหลือจำนวนน้อยแล้วจริงๆนะครับก็มีคนจุดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเสน่ห์เมตตาเนี่ยไม่เป็นรองของทุกเทียนเลยนะครับโชคลาภเงินทองนะครับทำให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูใครเกลียดขี้หน้าเราก็กลับมารักเรานะครับเทียนตัวเนี้ย ได้ผลดี 100% เลยแล้วก็มีจำนวนน้อยลงน้อยลงกว่าจะปลุกเสกเนี่ยอาจจะต้องเป็นปีหน้าเลยเพราะว่า เทียนพระลักษณ์หน้าทองเนี่ยเราจะทำพิธีปีละครั้งเท่านั้นเองครับนอกจากนั้นนะครับเทียนมหาสะท้อนนะครับเทียนถอนอาถรรพ์นะครับเทียนลบคำสาปแช่งนะครับยังมีให้ ลูกดวงแล้วก็ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับได้ทำการจุดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเทียนตัวนี้ ใครได้จุดเนี่ยควรจุดอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อถอนอาถรรพ์ล้างคำสาปล้างคุณไสยมนต์ดำนะครับไปสักระยะหนึ่งจนอาการดีขึ้นหรือว่า คุณรู้สึกสบายใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วถึงจะหยุดจุดเทียนนี้นะครับต้องจุดไประยะสักระยะเวลาหนึ่งนะครับดูความเหมาะสมก่อนแล้วค่อยเลิกจุดนะครับเทียนตัวนี้ก็เป็นเทียนที่ มีลูกศิษย์เนี่ยจุดอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับใครที่โดนอาถรรพ์หรือโดนของเนี่ยคุณจะรู้สึกได้ว่าหลังจากจุดเทียนไปแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มพบเห็นสิ่งต่างๆนะครับที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนว่าสิ่งนี้ มันทำให้คุณมีผลกระทบอย่างไรหรือคนรอบข้างที่ทำอะไรใส่คุณมาเนี่ยมีอาการแบบไหนนะครับใครที่ได้จุดเนี่ยรับรองเลยว่า ได้เห็นได้พบกันทุกรายได้รับรู้ว่าคุณเจออาถรรพ์หรือคำสาปแช่งมาจริงๆนะครับพอถอนอาถรรพ์ไปเสร็จเนี่ย โชคลาภเงินทองต่างๆก็จะกลับเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับบางคนหนักถึงขั้นเจ็บป่วยเลยก็มีนะครับจุดเทียนตัวนี้ไปก็บรรเทานะครับแต่อาจจะต้องจุดอย่างสม่ำเสมอนิดนึงนะครับตัวนี้ก็ยังมีให้เช่าบูชากันนะครับสำหรับน้ำมันว่านนะครับ นี่ เรานี่ทาช้าหน่อยสำหรับน้ำมันว่านนะครับ แผ่นทององค์เทพต่างๆนะครับรวมถึงการเช่าบูชาองค์เทพนะครับเรามีให้เช่าบูชานะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลเราได้นะครับตามเพจนะครับแล้วก็ตามช่องชุมชนนะครับของบ้านแดงบ้านฟ้านะครับหรือจะติดต่อกับอาจารย์ทางบ้านเขียวก็ได้นะครับมีข้อมูลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับบูชาองค์เทพต่างๆหรือว่าของมูเตลูต่างๆเนี่ยลงไว้อย่างครบถ้วนนะครับท่านใดสนใจเช่าบูชาเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลแล้วติดต่อมาทางอาจารย์ได้เลยนะครับ ก็จากคลิปที่ผ่านมานะครับเราก็มาแนะนำของมูเตลูนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ความรักเกี่ยวกับเรื่องแก้คุณไสยมนต์ดำวันนี้เราจะมาแนะนำของมูเตลูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานโชคลาภกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับของที่คุณควรมีในการมูเตลูเกี่ยวกับเรื่องการเงินการงานโชคลาภนะครับก็จะเป็นองค์นี้เลยนะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเชื่อกันว่าใครที่บูชาองค์ปู่เวสสุวรรณนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วนอกจากนั้นนะครับปู่เวสสุวรรณนะครับก็ยังมีฤทธิ์ในการช่วยเรื่องการเงินการงานของเราด้วยเชื่อกันว่าใครไปขอพรหรืออธิษฐานนะครับหรือเช่าบูชาองค์ปู่ไว้การเงินการงานต่างๆเนี่ยก็จะลื่นไหลไปด้วยนะครับแนะนำเพิ่มเติมนะครับเช่าปู่เวสไปแล้วอย่าลืมเช่าบูชาองค์นี้ด้วยนะครับ องค์นี้เรียกกันว่าพระยาปุริศาสตร์นะครับ จะเป็นผู้เฝ้าคลังสมบัติของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถ้าใครบูชาท้าวเวสไปหาเช่าพระยาปุริศาสตร์ไปด้วยนะครับ ก็จะเสริมเรื่องเงินทองโชคลาภเข้ามาให้กับตัวคุณได้ เพิ่มเติมนอกจากองค์ปู่เวสสุวรรณด้วยนะครับ ถ้าใครมีองค์ปู่เวสอยู่แล้วก็เช่าแค่พระยาปุริศาสตร์องค์เล็กๆไปไว้ข้างๆท่านก็พอนะครับ อย่างที่สองนะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันมากๆเลยก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนั้นรู้สึกจะดังในเรื่องของชื่อว่าปกมะขามนะครับ คุณกาละแมเนี่ยเขาเช่าบูชามาแล้วเฮงๆปังๆมากนี่เลยครับ ไอ้ไข่วัดเจดีนะครับ พี่ไข่วัดเจดีของเรานั่นเองนะครับ พี่ไข่วัดเจดีเนี่ยก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของโชคลาภนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ไปเช่าบูชาพี่ไข่มาไว้ที่บ้านนะครับ ก็จะเด่นในเรื่องของการค้าโชคลาภมักจะถูกหวยกันบ่อยๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เช่าบูชาพี่ไข่เนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการ ลอตเตอรี่ถูกหวยกันนะครับกันเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว ถ้าท่านใดมีไว้บูชาที่บ้านเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการค้าขายได้เพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเช่าบูชานะครับ ก็สามารถติดต่อไปทางวัดเจดีย์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้ท่านเองนะครับ ไม่แนะนำให้ไปเช่าตามวัดต่างๆ ที่ไม่ใช่วัดเจดีย์นะครับ เพราะจะขึ้นชื่อว่าไอ้ไข่ก็จริงแต่ว่าไม่ใช่มาจากวัดเจดีย์เนี่ยเขาก็จะถือว่าเป็นของปลอมทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะมาจากวัดเจดีย์เลย ซึ่งสามารถเปิดไปดูในหนังสืออันนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับก็จะมีรุ่นต่างๆของไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยให้ทราบกันว่าทางวัดเนี่ยออกรุ่นอะไรมาบ้าง มีรุ่นไหนบ้าง ซึ่งท่านเช่าบูชามาแล้วเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยสามารถปล่อยไอ้ไข่เนี่ยได้เป็นราคาที่ดีด้วยนะครับ นอกจากได้ที่ได้เก็บบูชาแล้วสามารถทำเงินให้กับเราได้ด้วยนะครับ อย่างที่3นะครับ พวกค้าพวกแม่ค้าผู้พ่อค้ารู้จักกันดีนะครับ แม่นางกวักของเรานั่นเองนะครับ ใครมีพกติดบ้านติดร้านค้าไว้เนี่ยก็จะช่วยดึงดูดลูกค้านะครับ เข้ามาที่ร้านนะครับทำให้ร้านค้าของคุณขายดีนะครับ เรื่องโชคลาภนะครับ อาจจะด้อยกว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ แต่เรื่องดึงลูกค้าเข้ามาในร้านเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมบูชากันตั้งแต่โบราณนะครับ ส่วนของที่ถวายองค์แม่นางกวักเนี่ยก็คงไม่พ้นน้ำแดงหรือว่าพวงมาลัยต่างๆที่ท่านมีนะครับ อย่างที่4นะครับ ด้านโชคลาภเงินทองก็ต้องยกให้องค์นี้เลย องค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วแต่จะเลือกปางไหนก็ได้นะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการงาน จะเป็นปางดัดดุเศษซึ่งร่ำรวยที่สุดในองค์พระพิฆเนศก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นปางไกวชิงช้าตัวนี้ก็ได้นะครับ แนะนำให้เช่าบูชาคู่กับองค์พระแม่รัศมี ซึ่งหลายๆท่านนะครับ จะรู้กันเลยว่าถ้าเช่าบูชาองค์พระพิฆเนศกับพระแม่รัศมีคู่กันเนี่ยเขาจะเรียกว่าคเนศรัศมีนะครับ จะทำให้เสริมในเรื่องของการเงินการงานนะครับ ให้เข้ามาหาตัวท่านอย่างเฮงๆปังๆกันอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นทางเทพเจ้าของจีนนะครับ ที่เด่นๆเลยก็จะมีที่เรียกว่าฮกลกซิ่วนะครับมา ก็จะเป็นองค์เทพเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะครับ ของสายมูเตลูของจีนเนี่ยที่ท่านสามารถเช่าบูชาอีกตัวหนึ่งได้ก็คือปีเสียนะครับ ปีเสียนะครับเป็นเครื่องรางของขลังของคนจีนนะครับที่เชื่อกันว่าใครมีติดตัวไว้นะครับจะเรียกทรัพย์จะเรียกเงินทองนะครับ เพราะจริงๆ ปีเสียเนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานของจีนนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ทั้งหมด 5 ชนิดรวมกันนะครับ ได้ทำผิดกฎสวรรค์นะครับ พอผิดกฎสวรรค์ก็โดนลงโทษด้วยการให้กินเงินกินทองอยู่ตลอดเวลา เขาก็เลยเชื่อกันว่าใครที่พกปีเสียเนี่ยก็จะสามารถนำเงินนำทองเนี่ยกลับเข้ามาหาตัวได้อยู่ตลอดเวลานะครับ ใครมีโอกาสก็แนะนำให้ไปเช่าบูชาพกติดตัวไว้นะครับ หรือว่าจะพกเก็บไว้ที่บ้านหรือว่าตามรถของท่านก็เป็นไปได้นะครับ จะได้ช่วยเสริมในเรื่องของเงินทองท่านให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ตลอดไม่ขาดสายนะครับ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่ควรมีนะครับ ก็จะเป็นหินมงคลนั่นเองนะครับ ที่แนะนำก็จะเป็นพวกหินไคยาไนท์นะครับ หินไหมกระต่ายนะครับ แล้วก็ไหม 5 สีนะครับ หินพวกนี้นะครับก็จะเสริมในส่วนของเรื่องโชคลาภเงินทองการเงินความมั่งคั่งนะครับ แถมบวกกับอำนาจบารมีนะครับ ลบพลังในด้านลบๆออกไปนะครับ ทำให้เสริมพลังในด้านบวกในตัวเราเพิ่มขึ้นนะครับ ใครที่เช่าบูชาหรือพกหินพวกจำพวกนี้ติดตัวไว้นะครับ ก็จะทำให้ท่านมีเงินทอง มีอำนาจบารมี มีอำนาจวาสนามากขึ้นนะครับ โชคลาภที่ไม่เคยมีมาก็สามารถได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับของมูเตลูที่คุณควรมีในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภวาสนานะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปเช่าบูชากันได้นะครับ บางตัวนะครับอาจารย์ของเราก็มีให้เช่าบูชานะครับ ท่านก็สามารถดูข้อมูลตามเพจช่องชุมชนนะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทางอาจารย์ก็ได้นะครับ ตัวไหนมีเราก็จะปล่อยให้เช่าบูชากันได้เลยนะครับ เพื่อให้พวกท่านนะครับ มีการเงินการงานนะครับ โชคลาภวาสนาที่มั่นคง แล้วก็เจริญรุ่งเรืองไปได้ด้วยดีเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการเช็คดวงดูดวงนะครับ รายเดือนรายวันรายสัปดาห์รายปีนะครับ หรือมีปัญหาต่างๆติดข้องใจนะครับ สามารถดูดวงกับอาจารย์ของเราได้นะครับ เราลงข้อมูลของอาจารย์เนี่ยไว้ในเพจนะครับ ช่องชุมชนนะครับ แล้วก็บ้านเขียวนะครับ สนใจก็ติดต่อมาหลังบ้านกับอาจารย์ได้ เดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะส่งรายชื่อ connection ไปให้กับอาจารย์ที่ดูดวงนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้กับเรานะครับ แล้วก็ติดตามเรามาตลอดนะครับ ขอให้ท่านนะครับ พบแต่ความสุขสมหวังนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ในด้านการเงินการงานความรักนะครับ โชคลาภนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ